สวัสดีคร
ถามั
บไทอุดรมาแล้วเด้อ
ยายจะมาไหมเนี่ย
ฮะ
ไปอยู่แสง
แม่สิพาลูกไปไสมื้อเนี่ย
แม่จะพาลูกไปหาคนคนหนึ่ง
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เป็นตาพ่อมาเฮามื้อเนี่ย
พ่ออยู่ดอก
พ่ออยู่บ่โอ้
มาแต่เฮือนเบิ่งแล้ว
หนูสิ บ่
เบิ่งแล้ว
บอกมีฟ้าอากาศลมและสายลมและสายแดด
เออ เออถ้าได้แดดนี่มาไม่ถึงแน่
บ่
แล้วแล้วก็หลงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามอะไรหน่อยเมื่อกี้เข้าป่า มันตำไหม มันตำมัน
เราไปอยู่ทุ่งนา
เออมันต้องโดนบ้างละทีนี้เนี่ยมันต้องโดนเอ้ย กิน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 น้ำคอแห้งเจ็บคอ แล้วที่นี่ที่ไหนอาจารย์
ใส่มาค่อยถาม
พา
ยายไปไหนแล้วเอา
พากันมาทั่วทิศทั่วแดนก็รู้จัก
เดี๋ยวมาเบิ่งหันมาเบิ่งยายเลยบดเหี้ยแล้ว อันนี้มันอยู่ตรงไหนถาม
ที่นี่
บ่รู้แม่
แม่ค้า
บอ
หลง
หลง
พามาก็พามาเนาะ
อยากพามาก็พามาเด้อยากมาก็พามา
พา ยายมาก็มา
ยายเข้าใจไหมหนูว่าคนซื่อ ใครทำอะไรใครสบายใจแล้วหนูก็ไป มันไปไหนเนี่ย
ตกลงว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้นะไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้ ไม่รู้ที่นี่ที่ไหน ว่ายาย เรากินเกี๊ยว
ฮะ
เรากินเกี๊ยว
กินเกี๊ยว
เกี๊ยว นี่เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยว
เออกินเกี๊ยว
เรากินเกี๊ยว
ไม่ได้กินตั้ง
ไม่ได้กินเกี๊ยวตั้งนานเลย
นานแล้ว ดูเก็บก่อน
ไอ้กินอะไรหนูกินเกี๊ยว
กินข้าวเด้
เอาแย่กินเกี๊ยว มีอะไรก็ใส่ใส่ลงไป
เขาบ่มีถั่วดินบอก
มีถั่วดินบ่
มีมีถั่วไหมครับมีถั่วปะ
ถั่วลิสงป่นเขาใส่ หรือว่าสับเขาใส่อยู่บ่ เอ้าเฮีย
แม่วันนี้ บะหมี่บ่บะหมี่แห้ง
อืม
มีแห้ง
บะหมี่แห้ง
ของพี่นัทเกี๊ยวน้ำ
เกี๊ยวเกี๊ยว กินเกี๊ยวน้ำ
เย่ อ่ะลุยกันเลย ของพี่เพชรนี่
อุ้ยแม่
ไข่ดาว
ไข่ไม่ดาวได้ไหม
ซื้อสดเลย
ซื้อสด
ปึ๊บ
อ๋อ ถ้าได้มีแรงกระตก
อืมจะได้ไปต่อ
จะไปต่อหรือพ่อซ้ำนี่
ไป
มาจะถึงปานนี้นะ
อืม
โตทำไม
เนี่ย อันนี้รวมมิตร
อืม อ๋อฝนตกก็บอก
ทั่วประเทศไทย
อืม ดีตกไม่มีลมไม่เป็นไร
ได้เจี๊ยบลองดู ไม่พอแล้วนี่กินมาบด
สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วไปก่อน เจอกันคลิปหน้าบาย